ชื่อนภัสนันท์สังงามค่ะ ชื่อเล่นชื่อออม เรียนเกี่ยวกับออกแบบเครื่องประดับค่ะ ศิลปกรรม จากบุนกะ เพราะว่าศึกษามาค่ะ มีที่เรียนที่ไหนที่แบบเป็นด้านแฟชั่นที่แบบดังๆอะไรเงี้ย ก็บุนกะก็เป็นชื่อแรกๆเลยค่ะ ที่ตัดสินใจมาเรียนก็คืออยากตัดเสื้อผ้าใส่เองค่ะ เพราะว่าในตลาดก็ไม่ค่อยได้มีเสื้อผ้าสาวอวบอะไรมากมาย ก็เลยอยากเอามาแบบประยุกต์ใช้กับตัวเองด้วย ก่อนที่จะมาเรียนก็มีค่อนข้างหาข้อมูลมาว่ามีที่ไหนสอนบ้าง แล้วก็มาตัดสินใจที่เรียนที่บุนกะค่ะไม่มีพื้นฐานด้านตัดเย็บเลยค่ะ ก็มาเรียนรู้ที่นี่ทั้งหมดเลย ชอบวิชา pattern มากที่สุดค่ะ เพราะว่าได้ลองทำ pattern ว่าแบบตัวเองเหมาะกับ pattern แบบไหนใช้รูปทรงอะไรยังไงค่ะการใช้สีรูปทรงรูปร่างอะไรเงี้ยมันก็เป็นพื้นฐานคล้ายๆกันค่ะ ตลอด 2 ปีค่ะ ก็เรียนมีวิชาตัดเย็บเสื้อผ้า มีวิชาดีไซน์ การใช้สี การจัด display อะไรเงี้ยค่ะ วิชาโค้ทล่าสุดค่ะที่ประทับใจ เพราะว่าเราได้ลองในสิ่งที่เราชอบจริงๆว่าแบบมันเหมาะกับเราไหมอะไรเงี้ยกระบวนการทำโค้ทชุดนี้ก็เริ่มจากอยากใช้สีแล้วก็แบบรูปทรงที่เหมือนแบบเป็นระบายข้างหน้าที่เหมือนหมวกเด็กอะค่ะ ก็แบบว่าเอามาประยุกต์ใช้เหตุผลที่เลือกบุนกะ เพราะว่ามีหลักสูตรมาจากตรงมาจากญี่ปุ่นเนาะก็น่าสนใจ ที่เลือกเรียนระยะยาว 2 ปีก็เพราะว่าเนื้อหาทั้งหมดทั้ง 2 ปีเนี่ยมันครอบคลุมที่จะสามารถเอาไปใช้ต่อได้ค่ะ คนไม่มีพื้นฐานมาก่อนเอาว่าไม่ยากเลยค่ะ มาเริ่มเรียนรู้เรื่อยๆก็สามารถทำได้ ที่เรียนมาคิดว่าบุนกะจะเน้น pattern ค่ะ pattern จะเด่นมาก เรื่องของสรีระอะไรอย่างนี้เขาก็แบบแนะนำดีค่ะ ว่าแบบควรใช้ pattern อะไรยังไง แนวโน้มวงการแฟชั่นในเมืองไทยออมคิดว่าเดี๋ยวนี้มีคนเก่งๆเยอะก็น่าจะพัฒนาขึ้นไปอีกได้ค่ะสำหรับคนที่อยากเรียนแฟชั่น คนที่แบบค้นพบตัวเองว่าตัวเองชอบก็ลองมาศึกษาดูค่ะ ถ้ามีโอกาสก็มันก็สนุกดีค่ะประทับใจบุคลากร เพราะว่าก็เป็นกันเองค่ะ แบบคุณครูอะไรเงี้ยก็เป็นครอบครัวไม่ได้แบบว่าซีเรียสอะไรมากมายค่ะอาจารย์สอนก็มันจะมีบางส่วนที่เข้มอะค่ะ แต่ก็ไม่ได้ทั้งหมดก็สบายๆได้